อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2567 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นี่ดู นี่โป๊ยเซียนตัวดอกเล็กเป็นไง กระถาง 11 นิ้วล้น นะครับ นี่บางโตวางโชว์หน้าร้านนะครับ แขกไปใครมาเห็นก็ชื่นใจ ใครจะรับไปบางโตขอ 300 นะ รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยเลย 300 นี่คือพร้อมส่งเลย นะครับ นี่ทำไว้ ปีกว่าละก็ได้เท่านี้ครับ สวยดีสวยดีนะครับนี่ นะครับ ต้นละ 300 <coughs> กระถางละ 300 ค่าจัดส่งก็รวมอยู่ใน 300 นี่เลยนะครับนี่ สวยมากขาวต้นนี้สวย นะครับนี่ใครจะเอาทักมาขาวต้นนี้ก็สวยต้นนี้ 1,500 ต้นนี้ <coughs> มันใหญ่เต็มแล้วเนาะ ใหญ่เต็มแล้วอันนี้ขอ 2,000 ก่อน นะครับนี่ใหญ่เต็ม นะครับเดี๋ยวหมดดอกรอบนี้เดี๋ยวตัดทดเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวขาย 3,000 ครับใครจะเอาก็เอาไปก่อนนะครับนี่ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ดอกมาละมาหนักมาแน่นเลยเนี่ย สวยมากนะครับนี่เต็มกระถาง6ปี๊บนะครับอันนี้ขอ 6,000 นะครับนี่7สี7ศอกต้นนี้นะครับนี่ขอ 2,000 ดาว6นะครับข้างหลังไม้อันนี้หลังไม้นะสวยไม้มันกลมสวยเต็มกระถางดี นะครับนี่ สวยสวยใช้ได้นะครับนี่นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวไปดูถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับเพิ่งถอนเสร็จตะกี้เลยสดๆอ้าวใครจะเอานี่ ไซส์กระถาง8นิ้ว ดอกกินขาดบาดใจเลยนะครับ5ต้น500ใครจะเอาไซส์กระถาง8นิ้วนี่สวยมาก ใช้ได้เลยนะครับมีไฉไลมีตัวลูกไม้ตัวนี้นี่นี่นี่ นี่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 คล้ายคล้ายบัวชมพูแต่ไม่ใช่นะเป็นลูกไม้ตัวนี้ สวยไหม นี่แล้วก็มีนี่ม่วงนะครับ นี่ สวยไหมนี่ แล้วก็ นี่คล้ายๆเนื้อนวลนะครับมันจะมีไม้ใหม่เยอะตอนนี้นะครับนี่ชุดที่1 5ต้นนะครับ5ต้น500ค่าส่ง60เต็มใหญ่สวยนะครับ5ต้น500ค่าส่ง60ชุดที่2ใบด่างสยามลอล่า นะครับแล้วก็มีนี่ลูกไม้ตัวนี้แล้วก็นี่เจ็ดสีเจ็ดศอก นะครับแล้วก็นี่ ตัวอะไรนะเจ็ดสีเจ็ดศอกที่เป็นตัวหวานอันนี้ตัวเข้มเห็นปะใบมันเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ให้สีคนละอย่าง นะครับนี่ชุดที่2 5ต้น500ค่าส่ง60บาทนะครับใครชอบทักมามีแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้กระถางปี๊บ นะครับแดงอุดมทรัพย์กระถางปี๊บใครจะเอาต้นนี้ก็ขอ500ค่าส่ง60บาท ไม้2ปี๊บเห็นหมดแล้วเนาะไม้2ปี๊บเห็นหมดแล้ว นะครับนี่เห็นเปล่าตอนแรกเต็มเลยนี่ลูกค้าสั่งเยอะมากนะครับใครจะเอาสั่งได้นะมีอีกบางโตของมีเยอะ นะครับนี่14ต้นพันค่าส่ง100ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกใครจะเอาทักมาเดี๋ยวไปดูตรงนู้นถอนออกไปเพียบเลยนะครับใครจะเอาทักมา แล้วก็นี่ ไซส์กระถาง6นิ้วตอญี่ปุ่นทรงสูงนะครับ10ต้นพันค่าส่ง100ดอกก็ทยอยมาแหละนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยเร่งดอกอันนี้มันจะมาช้าหน่อยเพราะว่ามันต้องเบ่งลำต้นให้สวย แล้วก็ส่วนไซส์กระถาง8นิ้วก็7ต้นพัน ค่าส่งก็100เหมือนกันครับอันนี้ก็คือใหญ่ใหญ่ใช้ได้แล้ว นะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นไม้เหมานะตอนนี้10ต้นพันค่าส่ง150อันนี้ใช้ได้เลยเดี๋ยวไปดูกันใหญ่ๆทั้งนั้นใครจะสั่งพวกนี้มีหมด จะเอาเป็นพันต้นก็มีให้นะครับสั่งมาโอนตังมาบางโตหาให้จนได้นะครับมีจะเอาคนละพันต้นสั่งมาเลยนะครับบางโตมีให้ เพราะว่าลูกค้าชอบบอกว่าโอ๊ยหมดหรือยังมีหรือเปล่าบางโตบอกมีเยอะอะไรเงี้ยไว้ก่อนไว้ก่อน จะสั่งเป็น100 200 300ต้นมาคุยกันเลยนะบางโตจัดให้ได้เลยให้ค่าส่งบางโตมานะครับแล้วก็4ต้นนี้ยังอยู่นะครับ4ต้นนี้ที่ลงคลิปเมื่อเช้าเนี่ยใครจะเอาทั้ง4ต้นนี้ขอ 1,500 ค่าส่งก็150ใครจะเอาต้นเดียวก็500ค่าส่ง60 บาท นู่น อะไรนะ เพชรหน้าวังนะครับต้นนี้สวยมากนะครับนี่ก็ขอ 8,000 ค่าส่งก็ อุ้ยเดี๋ยวต้องตัวแป๊บหนึ่ง ขอ 8,000 ค่าส่งก็80 บาท เอ้ยค่าส่งขออภัยค่าส่ง300 400หรือไงนี่แหละนะครับก็ดูอีกที นะครับใครชอบก็ทักทายมา แล้วก็ตรงนู้นเพชรอีสานนะครับบินเปิดไหมยังเดี๋ยวดูบินก่อนแป๊บนึง นะครับแป๊บนึงแป๊บนึง นะ บินยังไม่ได้เปิดมานะครับ อ่ะไซส์11นิ้วไม้เหมาใครจะเอาก็10ต้น 3,000 นั่นน่ะนะครับตัวอย่างได้เลยบางตัวคัดสวยๆให้ยังไม่ได้ลงขายรายต้นเลยนะครับไม่มีเวลานี่ก็เพิ่งกลับมานี่ ดอกแดงลูกไม้ตัวนี้นี่สวยไหม นี่สวยมากเลยนะครับมันไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่ดอกมันเนี่ยดูดิดูดิ ดูดีๆนี่มันไม่เหมือนเนี่ยมันนะนั่นนะ แปลกแปลกกับเขานะครับนี่ต้นนี้ขอ500ค่าส่ง60ใครจะเอาทักมา ดาว7กับดาว8คุณเบิร์ตรับไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือดาว9กับดาว6นะครับแล้วก็ดาว5ดาว5ดาว6ดาว9นะครับยังอยู่ใครจะเอาทักมาต้นละ 2,000 ค่าส่ง100ไม้8นิ้วสวยๆ นะครับนี่3ต้น3ต้น500ค่าส่ง60ยังมีชุดที่4นะใครที่เขาเรียกอะไรงบน้อยหน่อยก็เอา3ต้น500ค่าส่ง60ไปมีชุดที่4นี่สวย ชุดที่5สวยมาก นะครับนี่ชุดที่6โคตรจะสวย บางโตบอกเลยนะครับพวกนี้ให้ดอกดี นะครับนี่ นะครับ3ต้น500มีชุด4ชุด5ชุด6นะครับใครจะเอาทักมานี่ ไม้กระถาง8นิ้วมาดีเนี่ยไม้กระถาง11นิ้วสวยๆงามๆอลามตาเลยนะครับนี่ไม้11นิ้วไซส์รองนี่สวยๆเหมือนกันนะครับเนี่ยไม้11นิ้วไซส์รองเนี่ยไซส์รองเนี่ยขาย2ต้น500นะครับขาย2ต้น500ค่าส่งก็ เท่าไหร่เอา60พอ6ต้นพันค่าส่ง150เนี่ย นะครับไม้11นิ้วไซส์รองนะครับ ใหญ่ๆสวยๆเลย นะครับแล้วก็มีอันไหนอีก เดี๋ยวค่อยนี่ก็ยังอยู่นะดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกันดูคลิปเมื่อเช้านี่สวยไหม ต้นนี้ตอลีลาเล่นรากนะครับนี่ดู กิ่งก้านตัดโอ้โหทำทรงนี่น้องชายทำมาไว้ให้ดูสวยๆเลย นะครับใครจะเอาต้นนี้ทักมา ใครจะเอาต้นนี้ทักมานะครับทำทรงจบเรียบร้อยตัดแต่งเรียบร้อยรากเรียบร้อยนะครับขอ800ค่าส่ง60นี่ใครจะเอาทักมานี่สวยมาก แล้วก็นี่ อันนี้ต้นหนึ่งนี่อันนี้ก็สวยมากดูดิ นั่งพับเพียบเรียบร้อยเลยนะครับนี่สวยเป็นสตาร์พิงค์นี่ตัวนี้ นะครับนี่สวยมากอันนี้ก็ขอ800ค่าส่ง60สวยมากสวยมาก นะครับอันนี้ก็น้องถังทองเดี๋ยวจะเปลี่ยนขึ้นกระถางนี้ละ นะครับอันนี้มันเบียดเกินนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอลูกค้าทักมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ โป๊ยเซียนมีโป๊ยเซียนมีนะครับเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับ บางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ Line @littlegarden ที่บางโตพิมพ์ไว้ตรง ใต้โพสต์ใน YouTube อะครับแล้วก็ใน Facebook ก็ข้างบนนะครับนั่นน่ะคัดลอกข้อความคำว่า @littlegarden ไปวางที่ LINE ส่วนตัวท่านลูกค้าเพิ่มเพื่อนด้วย ID LINE ร้านบางโตก็จะเด้งขึ้นมาสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วง นะครับใครที่ทำแล้วทำอีกทำอีกทำแล้วทำแล้วทำอีกไม่ได้สักทีก็ทักมาบอกบางโตในช่องคอมเมนต์ นะครับเดี๋ยวบางโตส่งลิงก์ให้นี่6ต้น500สวยๆเลยค่าส่งทั้งกระถาง100เดียวเนี่ย ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกรับประกันความงามความสวย ใช้ได้เลยนะครับอ่ะไปดูถอนไม้ให้ใครบ้างดีกว่านะครับก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยทักทายกัน นะครับในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากท่านลูกค้าเป็นกระบอกเสียงให้บางโตด้วยว่าต้นไม้บางโตเป็นยังไงส่งไปแล้วดีไหม นะครับอุดมสมบูรณ์ไหมไปเลี้ยงแล้วโตไวใหญ่เร็วไหมให้ดอกดีไหมสมบูรณ์ไหม การขนส่งเป็นยังไงการ packing เป็นยังไงราคาค่าส่งเป็นยังไงนะครับฝากท่านลูกค้าเป็นกระบอกเสียงช่วยบอกบางโตด้วย ช่วยบอกแทนบางโตให้ลูกค้าเจ้าใหม่เข้ามาจะได้ รู้ให้ลูกค้าเจ้าใหม่เข้ามาจะได้แบบอ้อ ปากต่อปากของท่านลูกค้าเนี่ยสำคัญอ๋อนี่ต้นของคุณแหม่มยังไม่ได้ส่งนะครับมันเปียกเดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะส่งให้นะครับและนี่ของคุณโอนะครับกระถางยังไม่ได้ส่งกระถาง11นิ้วไม่มีแล้วนะ กระถาง11นิ้วหมดมีแต่8นิ้วกับ6นิ้ว 6 นิ้วก็150ใบ300รวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรส8 นิ้วก็105ใบ300รวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับกระถางอ่ะ มาดูของ คุณวนิดาอันนี้นี่10ต้นพันนี่ต้นบะเล่งเลยไปขึ้นกระถาง10 นิ้ว11 นิ้ว12 นิ้วได้เลยนะ10 นิ้ว11 นิ้วดีกว่า12 นิ้วมันใหญ่ไป นะครับ12 นิ้วมันใหญ่แต่ว่าพี่อะไรพี่สมมาตรเอาไปทำนี่ไม่ใหญ่เลยนะคือไม้มันต้นมันลำมันใหญ่ไงเอาไปใส่12 นิ้วก็สวยดีนะสวยดีไม่ดูหลงเหลงอ่ะ นะครับนี่ นะครับนี่ของคุณวนิดานี่8 นิ้ว10ต้น ใครจะสั่งไม้ไซส์กระถาง8 นิ้ว10ต้นพันค่าส่ง150สั่งมาได้เลยนะไปเต็มๆไปหนักๆไปแน่นๆ ใครต้องการความใหญ่แล้วก็ราคาประหยัดสั่งมาโลดนะครับนี่มีหลายเจ้าเลยเดี๋ยววันนี้จะให้เห็นทั้ง8 นิ้วทั้ง6 นิ้วเลย นะครับนี่ของคุณ M&N นะครับ M&N เป็นไม้ไซส์กระถาง6 นิ้วนะครับ นี่ของคุณ M&N นี่ เนี่ยเอาไปขึ้น8 นิ้ว10 นิ้วได้เลยนะครับค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนะครับนี่ของคุณ M&N 14 ต้นพันค่าส่ง100เท่านั้นนะครับนี่ดูต้นใหญ่ๆเลยไปขึ้นกระถาง8 นิ้ว10 นิ้วเลย นะครับของคุณย้าแดงอุดมทรัพย์ต้นที่11ตอลีลาเล่นลากสวยมากตัวทรงองค์เอวดีมากนะครับนี่ ของคุณลิง4 ต้นชุด2นะครับนี่เดี๋ยวผมโตเดินเข้าไปก่อน นี่นะครับนี่ต้นนี้นะครับ4 ต้นชุด2ของคุณลิงนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ คุณณรงค์ตอญี่ปุ่นทรงสูง4ต้นที่อยู่ในกระถางปี๊บนี่ต้นนี้4ต้นนี้ที่มีช็อกโกแลตชิพมีแสงจันทร์มี7สี7ศอกแล้วก็อะไรต้นนู้นจำไม่ได้ นะครับของ คุณก้อย อ๋ออยู่นี่ ถอยหลังก่อน ปึ๊บปึ๊บของคุณก้อยตอลีลาชุดที่3นี่อุ้ย นี่ดู นี่ถอนออกมาต้นเริ่มเลยนะครับต้นเริ่มเลยนะครับนี่ตอลีลาชุดที่3นะครับนี่ปึ๊บอ่ะ คุณก้อยนะครับอ่ะโอ้ยมันเต็มวันนี้ พี่บุปผาโกลเด้นฟลาเวอร์3ถุงเนี่ย3ถุง250เป็นปุ๋ยเร่งดอกแบบชีวภาพนะครับปุ๋ยเร่งดอกแบบชีวภาพที่แบบโอ้โหให้ผลผลิตดีมาก ปุ๋ยขี้ไก่รอหน่อยนะปุ๋ยขี้ไก่รอหน่อยนะประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะมานะครับแล้วก็ อะไรนะเครื่องปลูกมีนะครับชุดละ200นะครับชุดละ200รวมค่าจะส่งขนส่งนี่เมกเพจนะครับ ของคุณ อะไรเนี่ย ขวัญเรือนนะครับขออภัยจริงๆอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง นะครับของคุณขวัญ ขวัญเรือนนี่ นะครับ ของคุณขวัญเรือนนะครับ ชุดที่38นี่มีแดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่งมีใบด่างหินอ่อนแล้วก็ใบด่างอะไรนะ ใบด่างชมพูลีลานะครับของคุณขวัญเรือน ของคุณ พี่สงบนี่6 นิ้ว14ต้นพันนี่พี่สงบบอกว่าจัดแดงๆมาให้หน่อย เน้นแดงเลยนะครับบางโตก็เลยเอาแดงเอาชมพูไปเลยคือสีสว่างสีจัดแจ้งเนี่ย นี่แดงแบบนี้ก็มีนะนี่แดงแบบนี้แดงแบบนี้นี่ชมพูแป้นๆนะครับนี่ จัดเลยนะครับนี่14ต้นพันเนี่ยดูดิ ไซส์กระถาง6 นิ้วเนี่ยดูไปขึ้น8เลยนี่สวยมากเลยนี่ไปขึ้น8เลยขึ้น10เลยนะครับนี่ดู นี่ดูเหมือนต้นเล็กแต่จริงนี่อวบใหญ่มากเลยให้ดอกดีมากนี่ ไปขึ้น8ไปขึ้น10เลยดูดิเนี่ยดูดิ โอ้รากเยอะรากใหญ่ต้นอยู่สูงยาวเนี่ยตัวนี้สวยมากมีลูกไม้เอาให้ไปด้วยนะครับ สวยสวยเป็นลูกไม้เป็นลูกไม้นะครับนี่ของคุณป้าสงบนะครับเน้นแดงแต่บางโตก็มีสีอื่นไปให้ด้วยแหละนะครับมันมีลูกไม้บางโตก็ให้ไปด้วยนะครับเพราะคุณ พี่สงบนี่ซื้อบางโตทุกเดือน2คลิป3คลิปซื้อทีคือเดือนละอย่างน้อยก็ต้องครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งนะครับก็ขอบคุณท่านลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ ไม่หายไปไหนเลยนี่ลูกค้าเจ้าใหม่มีกี่เจ้าเนี่ยมีเข้ามา 2-3 เจ้านอกนั้นเป็นลูกค้าเจ้าเก่าทั้งนั้นเลยนะ ลูกค้าเจ้าใหม่รู้สึกมีของใครของคุณกบนี่หรือเปล่าของคุณกบเนาะ แล้วก็ของ คุณขวัญเรือนนะครับนี่ สุจินสุจินนี่เจ้าใหม่เนาะ นอกนั้นเจ้าเก่าทั้งนั้นเลยครับอ๋อคุณกบด้วยคุณกบบอกแล้วเนาะ นะครับนอกนั้นเจ้าใหม่เจ้าเก่าทั้งนั้นเลยนะครับเจ้าเก่าทั้งนั้นเลยนะครับก็ซื้อขายกันมาก็รู้ใจกันแล้วอะนะครับของคุณหนมตาลหนมตาลเนี่ยนี่ของคุณหนมตาลนี่ไม่ใช่บางโตอ่านผิดนะเขาชื่อในไลน์แอดเขาชื่อหนมตาลจริงๆนะนี่หนมหอนอมอหนมตาลเนี่ยนะครับ14ต้นพันนะครับ6นิ้วนี่ดูโขดลำ โอ้โหนี่ไปขึ้นกระถาง8นิ้ว10นิ้วได้เลย นะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะทยอยแพ็คส่งให้ นะครับจะสั่งแบบไหนสั่งได้เลยนะครับ ต่อญี่ปุ่นทรงสูงไซส์กระถาง6นิ้วเนี่ย ใครจะซื้อเป็นชุดเล็กเนี่ยก็ขาย4ต้น500ค่าส่ง60นะซื้อชุดใหญ่เป็น10ต้น10ต้นพัน10ต้นพันค่าส่ง100เนี่ยดูดิลำใหญ่ลำสวยใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับก็ชอบ อะไรก็ทักทายมานะครับอ่ะ เดี๋ยวต่อ นะครับ ต้นละ500ค่าส่ง60สวยนี่ก็สวยนี่500ค่าส่ง60นี่ เพชรหน้าวังนี่3ต้นนี้ขอ1,000ค่าส่ง100ต้นเดียว500ค่าส่ง60 นะครับนี่500นะครับเดี๋ยวดูตอนเช้าแล้วกันนี่8นิ้วมี11นิ้วมี ของมีเยอะของมีเยอะนะครับของมีเยอะนี่3ต้นพันชุดที่1ยังอยู่นะชุดที่2ยังอยู่ชุดที่3ยังอยู่นะครับชุดที่6ยังอยู่ชุดที่7ยังอยู่นะ นี่ช็อกโกแลตชิพต้นนี้500ค่าส่ง60ยังอยู่นะครับชอบอะไรแบบไหนนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่500ค่าส่ง60นะครับชอบอะไรทักทายมานะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรายละเอียดต่างๆก็เนี่ยบางตัวว่าจะลงรายต้นลงรายต้นก็พรุ่งนี้ก็คงจะไม่มีเวลาเดี๋ยวไปลงวันจันทร์ดีกว่าเนาะ ก็ใครจะซื้อเป็นไม้เหมาก็ได้อยู่นะไปดูตรงนั้นเลยนะครับหรือไม่ก็ซื้อ10ต้น 3,000 โอ้โหคุ้มค่าส่ง300เอง นะครับ เนี่ยตอญี่ปุ่นทรงสูงเนี่ย นี่ใช้กระถาง8นิ้วใหญ่มากใหญ่มากนะครับเนี่ยนะครับ7ต้นพันค่าส่ง100นี่ไม่ธรรมดาอ้าวไอ้นี่หลงไปอยู่ตรงนี้ได้ไง นี่ดู8นิ้วสวยไหมใหญ่เบ้งเลย8นิ้วถอนออกมาแล้วไปขึ้น10นิ้ว11นิ้วได้เลยนะครับนี่ สวยจัดปลัดบอกนายอำเภอบอกผู้ว่าบอกนะครับ6นิ้วก็สวย6นิ้วมีเยอะนะครับบางตัวเอามาหมดไม่ได้นะครับเพราะเอามาหมดแล้วเดี๋ยว มันไม่มีที่ไว้อะมันมีเป็นพันต้นเป็นหมื่นต้นเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ใครจะเอา6นิ้ว14ต้นพัน ค่าส่ง100ใครจะเอาทักมานะครับใครจะเอาทักมาสวยๆล่ะนะเห็นตัวอย่างไหมล่ะ นะครับนี่แล้วก็ใครจะเอาเนี่ยไซส์กระถาง8นิ้ว5ต้น5ต้น500ค่าส่ง60นะครับชุดที่1นะครับสวยอย่างตะเกียที่บอกนี่ชุดที่2สวยมากเลย นะครับตอลีลาก็มีชุดที่4กับชุดที่2เนาะยังอยู่อีก2ชุด ไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บก็นะตามนั้นเลยนะครับอ้อต้นนี้ลูกค้ารับแล้ว บังโตเขียนชื่อไปยังไม่ได้เขียนชื่อขออภัย อันนี้เดี๋ยวบังโตดูก่อนแป๊บนึงขออภัยจริงๆนี่เห็นเปล่าลืม ต้นที่34นะครับขออภัยจริงๆ ของพี่อะไรนะพี่เพชรพลอยใช่ไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ของคุณเพชรพลอยนะครับเนี่ยสตาร์พิงค์ทรงสูง แล้วก็แถมต้นนี้เป็นต้นหนึ่งเพชรพลอยนะครับต้องเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อใครมาหยิบไปแล้วจะแย่นี่อีกต้นหนึ่ง นะครับนี่ต้นแถม นะครับนี่ สวยสวยจริงสวยจริงให้ดอกดีนะครับอันนี้มันตอฮอลแลนด์นะไม่ใช่ตอญี่ปุ่น แต่ลีลามันมีลีลารากมันสวย นะครับก็ นี่ เพชรนาวังต้นนี้โอ้โหเตี้ยเตี้ยแป๊กเลย นะครับสวยมากนะครับอันนี้ขอ เท่าไหร่นะ 7,000 นะครับค่าส่งก็ เอ้ย 7,000 หรือ 8,000 7,000 ค่าส่งก็400นะครับอันนู้น 6,000 นะครับอันนู้นก็ 6,000 อันนี้ 5,000 ข้างหลังนู้น 3,000 อันนู้น 4,000 นะครับเพชรบ้านนาก็ไม่ได้ขายเอามาเดี๋ยวรอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ชฎาเพชร 8,000 นะครับ 8,000 ค่าส่ง 300 นะครับนี่ชฎาเพชรสวยมากชฎาเพชรสวยมากส่วนทรงองค์เอวดีนี่งออย่างนี้เลย นะครับก็มีต้นเล็กอีกนะ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนนี่ใครงบน้อยนี่ชุดที่6ชุดที่5ชุดที่4นี่สวยมาก ชุดที่6ชุดที่4ที่5ที่6นี่สวยมากสวยจริงๆนะครับไม้สมบูรณ์ไม้สมบูรณ์ใครจะเอาเป็นชุด10ต้นกันนะตามนั้นเลย นะครับ ไม่ขี้เหร่แล้วนะครับก็ชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายมานะครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บังโตด้วยนะครับกดถูกใจบังโตหน่อยคอมเมนต์พูดจาพูดคุยให้บังโตนิดนึง บังโตจะได้มี คนเห็นมากขึ้นแล้วมันจะทำให้บังโตมีคน มีลูกค้าเข้ามามากขึ้นก็ลูกค้าท่านใดที่ยังแบบไม้บังโตมันจะดูดีจริงไหมอะไรจริงไหมนะครับเข้าไปดูในคอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับในคอมเมนต์บังโตจะมีลูกค้าที่ซื้อต้นไม้บังโตแล้วเขาจะลงบอกว่าต้นไม้บังโตเป็นยังไง นะครับมีอะไรนำเสนอแนะติชมได้เลยนะครับบังโตน้อมรับทุกการ ติชมนะครับ ไม่ใช่บังโตเป็นคนเต็มแก้วบังโตน้ำไม่มีในแก้วเลยครับพร้อมรับอะไรใหม่ๆตลอดนะครับพร้อมรับอะไรใหม่ๆตลอดแล้วก็จะเอามาปรับปรุงเพราะไม่มีใครเก่งที่สุดหรอก คนที่เก่งที่สุดบนโลกนี้ไม่มีมีแต่คนที่แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเก่งที่สุดในโลกไม่มีนะครับไม่มีเพราะนั้น ใครที่บอกว่าตัวเองเก่งแล้วดีแล้วไม่ใช่ไม่จริงไม่จริงแค่ในเวลานั้นคุณได้แค่คุณดีไงคุณได้คุณเก่งเท่านั้นแต่พอเวลาต่อไปไอ้ที่คุณบอกว่าเก่งที่สุดเก่งที่สุดอ่ะมันไม่มีหรอก นะครับไม่มีแชมป์บนโลกใบนี้ไม่มีใครเป็นแชมป์ตลอดกาลนะครับทุกคนจะเป็นแชมป์ในตัวเองทุกคนจะเป็นฮีโร่ในตัวเองทุกคนจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในตัวเอง นะครับแล้วก็ดีที่สุดในตัวเองแล้วถึงเวลาเปลี่ยนไปมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ตามสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนั้น นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ